มีพี่จัดป่ะพี่จัดอะ
ดวลลูกซองกัน จากเปล่าค่ะลูกสาวกำนันด้วย คือแบบ เล่นสองเกมลบหนึ่งเกมเท่ากับเท่าเดิมอะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนคุณซัมเมอร์สวัสดีค่ะ นะใครที่อยากเล่นด้วย
จัดลงบ้านนอก ไม่มีคน
มันมีคนลงมีมีมีคนลงตามฮัลโหล
อ่ะ
มีมี
จุดลงถึงแล้วอะดิ
แถวแถวแกเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ตัวเดียวเหรอ
โดล่าสังหารหนู จะมีอีกนะ
มินิมากี่โมงเนี่ยมินิบอกมินิทำกับข้าวครัวไหม้แล้วมั้งเนี่ย
ตอนนี้น่าจะทำเสร็จละกินอยู่
คนมาหาเขาอะ
อ้าว ไปปะ
คือเขายังไม่ตายอ่ะคนนั้นอ่ะ แต่น่าจะอาการสาหัสอยู่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรงก้อนหินนะปัด
ซ้ายมือฮะ
เออ
ตรงใกล้ๆรถปะ
ใช่ใช่ใกล้ๆรถอ่ะ
จะได้อ้อนถูก
น็อกนั้นอะไม่รู้มีเพื่อนเปล่า
เฮ้ย
โอ้แสดงว่าชุบทันเหรอ
ต้องนอกว่ะเจ็บมากจัด หมดแล้วนี่หว่า
ชุบได้ปะ
น่าจะมาซ้ำเขาโอ้ แบบอะไร โอ้โหแตกจ้ะ พี่ขอดู ดูอะไรอะ
ตั้งค่าเปล่า
ดูอะไรอะโนงโนงคืออะไรอะคะ มา
นมเปล่า
มารอขอบคุณหนึ่งไลค์นะ เดี๋ยวเขาตามไปนี่แป๊บว่าทำอะไรวะ
โหดเป้าโหดเป้า
ทอดทอดทอด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโดนยิง
ขอบคุณโคล่าด้วยค่ะ ยาเสพติดที่นี่ยังโอ
เอ้า โอ้ยคุณสรยาสวัสดีค่ะขอบคุณแท่งไฟนะคะขอบคุณค่ะ เอ้ยขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะแป๊บหนึ่งนะคะ หาที่แลบก่อน แลบที่แลบ
เรียบร้อย เอเขาบอกอยู่ยังไม่ได้นอน <laughs> สวัสดีค่ะปั้น แบงค์สวัสดีค่ะ ดังเลยทีนี้ ดังหนักกว่าเดิมอีก <laughs>
<laughs>
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครไงนะโดนเลย
เออ
<laughs> นั่นแหละ <laughs> ใช่ไหมพี่จัด
เออมีอยู่มีอยู่
ในเนื้อเพลงก็อย่างนั้นอ่ะ เปิดเพลงแบบ <laughs>
ก็ปวดฉี่
ดูไว้ดูไว้
<laughs> ดูไว้ ดูไว้นะ
เพลงให้ฟัง
เพลง เอ้ย อันนี้ยาเยอะไปว่ะ
พี่บิ๊กสวัสดีค่ะพี่บิ๊ก คุณสุนีขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะเปิดไปฟังเพลงบิวอารมณ์มันหน่อย
โอ้ยปวดฉี่ อดทนกัน
ขอบคุณอีกสองแท่งไฟด้วยนะคะ ขอบคุณอีกสองไลค์ค่ะ
อืม วง
แชมป์
ไม่อ่ะ วงเล่นยากว่ะ ลงบ้านไปเลยงั้น ขับมันไป ขับไปมันตรงกลางนั่นแหละทุกคน
คุณสุนีขอบคุณสำหรับไลค์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณโคล่าด้วย พี่โอสวัสดี แม็กสวัสดีครับ
หายมันยิงปืนกัน ปัดมันยิงปืนกัน อ้าว มันยิงกันอยู่ โอ้โห
ใช่มันยิง มันยิงเลือดให้เพื่อน
อุ้ย อุ้ย อ้าว หายแล้วพี่ตั้งไอวอลจนหมดเลยเมื่อกี้
กูไม่จำเป็นต้องใช้ยาขนาดที่บางคนต้องหามาเสพ <laughs> แตกเลย ตอบ
มันมีตัวยิงอ่ะ
ไงสวัสดีค่ะ
อุ้ยเห็นคนข้างหน้าละ ปวดฉี่โว้ย ตั้งไอวอลปะ
ขอบคุณสำหรับโคล่าค่ะ แอบแล้วแต่ถูกแล้ว
เย้ แบกปัดมาค่ะทุกคน
อืม ยอดพี่
ยอดยอด
ไปแล้วหนูไปสุ่มตู้แป๊บ
โอเค โอ้ยโอ้ยขอบคุณสามไลค์จ้ะน้องฟรางขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ ได้เหรอ
ได้ประมาณ
ได้ถาวรเหรอ
ใช่
โอ้ยทำไมดวงดีจังวะ
ใช่ ก็ได้อะครับ
พอพอเปิดนานมากกว่าจะได้อ่ะ หมดไปเยอะเหมือนกันอ่ะ